ม่นจ้ะมื้ออื่นไป
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ
กินก้อยหอย ก็มียำหัวหมูแต่เช้าแน่แล้วก็ไอ้
ตอนนี้ลุงก็กำลังกินข้าวแล้วก็
ข้าวผัดกะเพราเนาะค่ะเนาะ
ป้าแต๋นก็กำลังไลฟ์สด <laughs> ส่วนเราก็จะเอาคลิป
แซ่บบ่ครับกัน จ้าแซ่บอันสมัยยังร้านก็ได้บัดทั้งนี้บัดไรทั้งนี้บัดอัพคลิปโพดโพแล้ว
<laughs> เอาเราต้องแบ่งปันกันนะป้า
นี่ไปรับไปนอนเดี๋ยวมันดึกดื่นแล้วเด้
ห่วยสร้างมาละ
<laughs> เสียงเปลี่ยนเหรอเท่านี้ก็ได้
อืม
อากาศมันเปลี่ยนอากาศมันเย็นเนาะ
ให้มัน นี่
ล่างให้
เสียงกับเปลี่ยนคือกัน
กินกล้วย
เอาถุงมือบ่
ค่ะ
แมนถุงมือถุงมือ
นะบ่เปล่าฉันฟังเสียงป่ากันเด้อพี่น้องเด้อคอแขกคอแขกเลย
ทั้งป้าและหลานนะคะเราต้องแยกกันอยู่สักพัก
ซื้อกระดาษทรายซื้อให้เขาหรือบ่
เอาคือว่าจะมีที่ไปซื้อไว้ไป จะมีกี่ตัว
ป้าดแซ่บหลาย
นะไปซื้อมาเขาอนุว่าลุงอยู่แบบเดี๋ยวผมไปซื้อให้อ๋อแต่สาว
นี่ค่ะ
มันก็ลืมผ่านมาเลย
อืม
กินกับอ่าก้อยหัวเอ้ยยำหัวหมูเมื่อเช้านี้
เหนื่อยไหมคะลุงป้าจ้ากันจักน้อยนึงจากร้อยเอ็ดนะคะ เห็นลุงทางข้าวก็ดีใจแล้วแมน
สิแซ่บหลายเนาะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
หิวค่ะมันว่าเขาเที่ยงเพิ่นมันว่า
พุ่นน่ะอือ
เฮ็ดบึมบั่มบึมบั่มเขาเที่ยงเพิ่น
แปลว่าหิวจริงๆปกตินี่แต่มันไม่กินนะ
สู้ๆด้วยจ้าว่าซั่นจ้า
ไปเรื่องนี้นะ
ฮะ
สวัสดีจ้าเบิ่งจากระยองเด้อว่าซั่นจ้า
เรื่องทาน อันสองวัน
คุณเบญจลักษณ์ค่ะสวัสดีค่ะคือประเทศใส่จาน
อิหยัง
<laughs> มันใส่กล่องมากก็กินใส่กล่องเลยค่ะว่าซั่นกินเยอะๆลุงพร้อมหมดแล้วแม่นบ่ลุง
ไอ้
แม่มาตอกบัตรให้นะคะจ้าคุณพัชรีด้วยคุณเทพด้วย
ถ้ากันจำซอยเนี้ยจือกระดาษทรายนะ
ฮะ กาโบที่แรกเข้าใจว่าเขา
พากันนั่งกดปวดกดปวดไปน้ำโดนเฮานะ
เขาก็นึกว่าเขาเราซื้อแล้วเพราะว่าเหมือนลูกจะมีว่า
เลิกกันหยังก็เฮาบ่ซื้อแล้วเลย
อ๋อ
แมนยูหันลูกจะนึกว่าลูกเพิ่นอาสาแหละนุกก็เฮากันก็ว่าเอ้า
อ๋อ อ๋อ เอาบัดนี้
ไผอาสา
ลูกจะมีว่าผมไปซื้อเองมันมันเศร้าล้อเล่นบ่นั่นเบิ่งมือสิใส่เหล้า
<laughs>
ลูกจะมี
อ๋อก็จะเถียงกันว่า
ลุงฝากส่องน้ำแน่ส่องยังค่ะสไตล์บ้านนอก Channel จ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสไตล์บ้านนอก Channel น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้าจักไผเป็นไผ
จ้าเพิ่นว่าให้ฝากก็ฝากอะไรเนาะ
<laughs> ฝากไว้โลด
โอ้
<laughs> จะไปเป็นไผก็ฝากไปโลดแล้ว
กินข้าวกับหยังกับผัดกะเพราค่ะพักผ่อนหลายๆเด้อลูกภาษาจาก เอฟ ซี พิพิษโลก
พักผ่อนหลายๆ
พิษณุโลกนะคะเนาะเพิ่นเขียนว่าพิษโลก
นั่นน่ะ
อย่าตีกันเด้อจ้าว่าซั่นแม่นค่ะพี่น้องสิตีกับหลานเด้อนี่
โอ๊ย <laughs>
ทั้งป่าเว้าหลายกับซองทั้งนั้นทั้งหน้าอยู่ กินหลายๆเด้อว่าซั่น คนตายรักจริงจ้า คุณทิวานัน เอฟ ซี พระรามสองแวะมากดไลค์ให้ขอบคุณมากๆค่ะคุณปานี
นี่
ขอบคุณค่ะคุณกินข้าวน่าอร่อยว่าซั่น
น้ำเข่านี่
ฟังไม่ทันแล้ว
เราต้องซูมแล้วไหมคะทุกคน
ป่าเว้าไวบ่คะหรือว่าฟังบ่ทันพี่น้องแต่ว่าเสียงป่าเสียงป่าคือเท่แต่มื้อนี้
นี่ นี่นะนั่น เราต้องซูมนะ
เป็นเสียงเท่ๆบ่ได้บ่หนึ่ง
<laughs> แล้วตื่นเช้ามากกับสิเทกว่านี้ละ
บ่ตื่นเช้าก็เท่กว่านี้เนาะ
แมน
จ้ากินอันมื้อนี้กินบักขามสอง อันหน่วยมื้อนี้แซ่บหลายซัดเขาซัดเขา
ซูมก่อนพี่น้องเอ้ย
มันแรงแล่นเข้าห้องน้ำบ่ทัน
คำใหญ่ๆเนี่ย
นี่นี่ละ ป้าแตนสู้ๆนะจ๊ะเข้มแข็งจ้าพี่น้องคุณยุพาพรนะคะ
นี่นะคะ กินข้าวนะคะ โอ๊ย โพดแล้วเนาะพู้นน่ะ
ตักแจวตักอันผัดกะเพราตักแจวตักผัดกะเพราอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องเว้ย
พี่น้องเอ๊ย พู้นน่ะ
วันนี้นะคะกดไลค์แสดงว่าคุณชนัญญาชนันชิยาชิดาจะหลับแล้วใช่ไหมคะพักผ่อนเยอะๆนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณที่มากดไลค์ให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
พู้นมัก
ลุงอร่อยไหม
โอ๊ย แซ่บค่ะ
ลุงอ่อนบ่ได้เงยหน้าเงยตาเลยค่ะทั้งแสบหลายทักแสบรู้จักหิวค่ะพี่น้องเอ้ย
ไม่มีคำพูดใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ <chuckles>
นุนอนยางจ้านงนงนภัสนอนแหละค่ะนุนะคะคำมากกับมันนอนค่ะ
นอนทันบ่หลับดอก <chuckles>
อันเพิ่นรับแล้วเมียมิสซีรีธรรมดามันจะฟังเพลงอ่อยๆอยู่ก่อนนอนเบาหนูจ้าอันมันยาอะไรกับป้าสวดมนต์ว่าป้ากราบพระก่อนนอนนี่แหละค่ะ
แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ๊ยมาเด้อ
ป้าอยู่กับน้ำมนต์เมื่อกี้นี่
ไผยังบ่ทันกินข้าวมากินข้าวเด้อ
ลุงอย่าลืมกลืนนะลุงสั่นอ้าว
<laughs>
คำบอกกลืนสิไปใช้เลยพี่น้อง <laughs> คำบอกกลืนลุงจะกินกับเขาจะกลืนอยู่บ่ก็สิกลืนอยู่ค่ะพี่น้องบ่เห็นคายออกมา
เคี้ยวจ๊อบๆอยู่น่ะพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ
<laughs>
เอ้ยคำเพิ่น
โอ้ ยอาจจะม่วมๆอยู่
โพดโพบักม่วงบักแตงล่ะพี่น้อง
เอ้าเบิ่งเอาเสียพุ่นนะ
เออ โอ๊ย ข้อยก็ละซูมคักๆ <laughs>
<laughs>
โอ๊ย แซ่บหลาย
โอ้ เอฟ ซี ลุงกินแล้วหิวอีกรอบอาจารย์ให้ลุงกินแล้วหิวแล้วคุณจิดาภา
จักคนแล้วป้ากี่คนแล้วน่ะ บ่แม่นสามพันแล้วบ่
พันหาอยู่สามพันเลยพันหาถ้าเปิดกลับมานะคะเนาะ
อ้าวติโอ๊ย แม่นบ่
หกนาทีพันหา
อืม
ออสเตรเลียค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะคุณสุนีขอบคุณมากๆค่ะ
ตาลุงนี่ไม่ไหวแล้วนะ ง่วงนอนแล้วนะ
จ่าอาร์ตไม่จ่านะจ่าอาร์ตเข้ามาทักป้าจ้าจ่าอาร์ตนะคะอย่าจำลองไลฟ์ทั้งวันทั้งคืน
<laughs>
<laughs> โมยไผ่บอสทำบอสยูทูบเบอร์มันก็ก่อค่ะทุกคนยอมแพ้เมียจำลองนะคะเดี๋ยวว่าไล่มาท่อนขนาดรับอยู่ก็ยังไล่คอคอไปค่ะ
อืม นี่นะคะ โอ๊ย
ทั้งไล่กับรับกับไล่พร้อมกลพร้อมนะคะน้องพี่น้องเนาะ
โพดว่าแซ่บโพดโพบักม่วงบักแตงพี่น้อง พู้นน่ะ
<laughs> ไม่ยังทะเลาะในมาราธอนทนไล่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
อดทนนะลุงป้าจ้า
ไผบ่ทันกินข้าวมากินเด้อพี่นะ
เป็นตาแสบแถนอว่าสั่นน้องยุ่งอันนั้นละบ่
อาบแล้วเนาะ เว้าคือหลายโอ๊ย
แม่นอยู่บ่บ่เห็นได้นี่
ตายแล้ว
โอ้เฮ็ดอีหยังอยู่
ป๊า ด สร้างว่าหลาย
ว้ายจักแล้วอ้าวอยู่บ่น้ำซั่นน่ะ
อาบแล้วเนาะ โอ๊ยโพดโพ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอาบมาเนาะว่าซั่นเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหัวแกงหัวแกนอยู่
<laughs> อาบเด้ไผบ่
พูดแล้ว
พวกนี้ไผบ่อาบแล้วรายงานตัวมาเด้
พอยังมาหูเมื่ออยู่พอยังมาหูเมื่ออยู่ก็ซ้อมอีหยังเพิ่น
อ อิหยัง โอ๊ย สร้างว่าแท้ป้าก็ดาย
ว้า ติดตัวมึงแม่พี่น้องเอ้ยทั้งนี้นั่งคุยอยู่ข้างหน้าต้องไปซ่อมกล้องอยู่
<laughs>
พูดแล้วพูดแล้วจ่าเอ็มจ่าอาร์ตเข้ามาทักทายแล้วจ้าหันละละ
โอ๊ย โอ้ ย อาบบ่
หันแล้วเมื่อกี้อีหยังเมื่อกี้เนี่ย
เอ๊ย ฮะ
คุณธิดารัตน์กันจันทึกน้องเอ็มจ้าคุณยายลองอดทนมันลุง
พู้นน่ะคือสิแซ่บหลาย
<laughs> เมื่อเช้านี่เขียนขอบตาดำมากเมื่อเช้าดูหัวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยยายลอง เพิ่นอดหลับอดนอนแล้วเพิ่นไลฟ์สดคุยนำ เอฟ ซี เพิ่นว่า
ง่วงไลฟ์แล้วมั้ง
สว่าส่วนขึ้นภูหลวงนี่บ่ขึ้นดอกเพิ่นว่าย้านนอกเพิ่นว่าบ่ขึ้นเพิ่นบ่ได้นอนเพิ่นว่าสี่ชั่วโมงรวดแล้วไลฟ์สดโอ้ย
โคตรเนาะ
ไลฟ์ยามมื้อแลงหนาวก็หนาว
พูดพูดมาพูดมาแตงได้ล่ะ
คุณจันเพนจ้าปทุมทองกดให้แล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์นะคะพี่น้อง เขามากินข้าวแลงนำกันจักทุ่มแล้วคือนี่สามทุ่มนี่เนาะ
สี่สิบสี่ทุ่มแล้วเบิ่ง สามทุ่มสามสิบเก้า
ว้าย อายเฮ็ดหยังล่ะจ้ะนี่ สว่าเว้าเด้อ
อ่า
คุณยายจำลองเป็นตาจ้าอยู่ขอนแก่นนะคะหนาวหลาย
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะใกล้จะอิ่มแล้ว คือสีคักคือสีแซ่บ
ขอนแก่นกับไกลๆกับมุกดาหารให้นะคะเนาะก็หนาวคือกันนี่ล่ะ
คือสีแซ่บแบบโพดโพหมกม่วงหมกแตงโอ้ย
ลุงอาบน้ำจ้า อาบอยู่ลุงน่ะอาบแล้วก็ไปสวดมนต์นะคะเนาะ
นี่นะคะกินแล้ว นกอาบก่อนลุงแล้วลุงก็มาอาบต่อนะคะ
อาบต่อๆกันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ลุงกินเป็นตาแซ่บแท้ว่ะ
นับหนึ่งถึงสิบพันวะ
ลุงกินแจ่วปลาแดกขัวใส่แมงกินูนบ่ลุง
บ่ออกมาสิพังประตูเลย
อ๋อ สะโพดพ่อหลายยายร่องมาอีกแล้วโอ้
อีหลีแล้วเนาะ
ยไรแล้วไม่ยายร่องอ่ะ
ลุงว่าจังสั่นล่ะพี่น้อง
จ้า ช่องพี่มุกดาใช่ไหม เมื่อคืนรู้สึกว่าแม่เดเบิ่งจนดึกดื่น <laughs> ช่องพี่มุกดานะคะเนาะ กินหลายแท้ลุงว่าซั่นโอ้ยเพราะว่าอยากให้กินหลายๆไปกินหลายพัดท่วงพี่น้องก็ได้อยากกินเบิดก่อนก็มามากินน้ำกัน
มาเนี่ยมานั่งกินน้ำกันเด้อพี่น้อง
มา มาจากแม่ยายร่องว่าซั่นพี่เต้ว่าอ้าวแม่ยายร่องสิหายละมื้อเช้านะ
อ้ายพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
เสียงอยากเป็นเปลี่ยนจักหน่อย
ใครที่อยู่ต่างประเทศน่าจะเป็นตอนกลางวันแล้วเนาะช่วงนี้นะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะลุงว่าซั่นว่า อ๋อพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ก็ปล่อยให้คือพรุ่งเรื่องของพรุ่งนี้นะพี่น้อง
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นก็
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะ
เห็นเขาพูดพูดกันมา
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ
อ๋อยังก็เมื่อกี้นี่
สำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้ายี่สิบห้าเข้ากทมจ้าไม่ลืมจ้า
ลุงก็อิ่มพอดีเลยนะคะ
มาแล้วนะคะรักษาสุขภาพด้วยจ้า
โอ้ยตาลุงเนี่ย